เดี๋ยวยกแรกแหกหมานนะคะเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะคะยกแรกแหกหมานขออนุญาตน้ำพี่น้ำนองเฮาผู้มักมวนมักซืนซ้ำพี่น้องเฮากำลังลิ้นเหล่าลิ้นเบียร์นะคะรอบนี้ขออนุญาตน้ำพี่น้ำนองนะคะไหวอ่อยอครูในยกแรกแหกหมานก่อนจะไปหนามาหลังก่อนสิผ้าสิ่งผ้ายาวขออนุญาตฝ้าพี่น้องฟอนซะก่อนกันแล้วกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นสิไปหนามาหลังก่อนสิเหตุอย่างกระตามสร้างกระขอระลึกนึกถึงค่ะคุณครูบาอาจารย์กับผู้บนศิษย์เพิ่นสอนประสาวิชาให้กระสืบแล้วบ่ลืมดีสืบแล้วบ่ลืมคุณกับเพิ่นเนี่ยเก่าไว้ค่ะว่าจิตจะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิดค่ะครูจะเลิศเพราะมีศิษย์เคารพน้อมนบไหว้ค่ะครูรักศิษย์ศิษย์รักครูคู่กันไปค่ะเป็นหลักชัยชั่วชีวิตศิษย์กับครูค่ะคุณวิดามาดาคุณครูบาอาจารย์ยกใส่เก่าเท่าใส่หัวไหวสักก่อนนะคะ โอละนอ เอาแล้วจังว่าขันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมังรัตนังกสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ข้าลำมือนี้จงมาปกมาบังจงมากังมาเหลื่อมยามลามมือ รอง โอ้ย ละนอ พระคุณเอ๋ย ขอบคุณค่ะ ฝ่อนซอยกันเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่ด้านหน้าเวทีจับจองหามองนั่งค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เราอยู่ในวงล้อมหนามบักจับนะคะ ห้ามแหลนนะคะมันจะตำหนาม ขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีมื่อนี้ครับเป็นกำลังเอิงกำลังใจทีมงานหมอลำ ค่ะในช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักษามาตรการอย่างเคร่งครัดเด้อค่ะ คุณลงคนมาขาเสื้อไว้โดนแล้วว่าสั้น ขาเสื้อไปตะเว้นแล้ว แล้วเป็นว่าคุณนายก็สาธุเด้อค่ะจังย่อมือไหว้คุณครูสอนสั่งคุณครูบาสาราโนอาจารย์ค่ะจังยกใส่เก่าทำมีลาไว้วางเสียนเทียนขนาขอนิมนต์ออกบอกขออาจารย์ยาสั่งว่าอย่าเติมตั้งเติมแถมพอนั้นแล้วคอยเนมน้ำขาเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำย้ำเบาอย่าจนอีจังหนึ่งปุงคนมานี่ขนาดน้อยใหญ่บาได้ยินกายออกโอ้น้ำพอนั้นแล้วขอให้จำใจน้อมมาน้อมคุณเพียนบางบาดีเด้อบาดีเด็กนมน้องสาวแส่แก่สมพอนั้นแล้วคอยจิกะชวนลมลงดีดังเมื่อคุณนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อคุณมาส่งโอกาสนี้ผู้สาวมาแน่น้อยมาคอยเลียไปเตรียมตัวรูปดีในเด้อบ่ในคณะเมื่อดีสิลำแยงแข่งขันขุดนาคน้ำวันอยู่ในดินอีคุณสิเนียสนอคุณเวียนมนต์ก็ต้องให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมไปเตรียมตัวทุกสิ่งปิ้งขลาบาเจ้าทางเอาลานละไว้ทุกสันละคุณพ่อบิดาคุณครูบาสาลานอจอเน่บุเรนรับปัสยามผมมันเวสะบัวเป็นใหญ่เบอร์นี่เด้อค่ะประดับดอกไม้พุทธาไว้แก่นธรรมทุกสิ่งลำสกลอโลสาสิทธิ์คอยมานี่เมียดแห่งตนโตขาคุณครูบาจาลานอคุณอ คุณอคอยนำมาซอยอะไรโตตำตอยาดอยลาทาเสียถ้าเสียไปถอยลา ทา เสีย ขอบคุณค่ะ ไอ้ไส้ขอถ่ายรูป จะเป็นหนีคอยเรื่อยไอ้ ฮะ บอแล้วเป็นหนีแล้ว ปกติเราถ่ายรูปแบบรูปละร้อยอย่างงี้เออสองรูปบางอันเป็นสองร้อยแล้วเป็นหนีคอยแล้ว หาเงินไงเนาะ บอน้องหัวมวนค่ะพี่น้องยกแรกให้หมาดีดาพรสระขบายอ่อนยกรูยกแรกแหกหมานยกเสเก่าเท่าซึ่งหัวใหม่บ่ขอบ่ขอขวบขอไก่นั่นก็คืออาจารย์กุ้งสุภาพรสระผู้เปิ้นศิษย์เปิ้นสอนภาษาวิชาให้น้องสาวหลานนทิดาพรในรองในลำจนพ่อสมุนีกระสู้ใส่หูใส่ตาพี่น้องกับพี่น้องชาวบ้านไรขีตำบลไรขีค่ะอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญกับพี่น้องไอ้มวนให้ซืนกะฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อแน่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 ระวังเด้อป๋าเด้อ ระวังมันจะคล้องสายไฟล้มหัวสักให้นั่นน่ะ ละแม่นว่าหุ่นได้เขาเลี้ยวเห็นหน้าว่าผู้มาฟังลำสงามโคงามของงามของและแต่ได้ใจเอ่ยมีผู้จ้องแล้วบ่ขอเกี่ยวแน่ใจแสนเสียดายเป็นลูกชายของไรอยู่บ้านใดน้องเขาไปด้วยหัวเรือว่าไม่สนนี่น้องละเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาวันชามมีแฟนประจำแล้วบ่นอพี่มีก็มีอยู่บ้านบ่พยานจำแฟนก็ด้วยเดียดาแฟนคุณมีน้องรักพี่จะได้มาขอวอนวอนเล็ดเหียมาเลี้ยวแล้วมาลำเลือน้องไปละมอแล้วอาชีพ่อซ้ำเนี่ยต่อเจ้าบ่สนรอสอกคนมาตั้งแต่นานา รอสอกคนมาตั้งแต่นานาโนสงตานาเราจะบัวมาอ่อนเกี่ยว ใจเดียวเราไม่มีลายรักใจเดียวเราไม่มีลายรักแฟนแฟนสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดหัวนมของนุ่นยังโสด ได้โปรดเถิดคุณพี่กานอไม่มีปริญญาเฉพาะส่งเรียนลำโตจะทำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของหอยบ่มีน้องรักพี่เรือบ่พอใจที่เรือไกลก็เป็นไทยเหมือนกันรักกะฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคนมีลูกชายใจเอานั่งนอนกินสินส่วนสร้างขมูละมังแต่เก่านั่งสิมอบให้เจ้าเบิดเกี้ยงสวนจังเด้อพี่จังว่าทางน้องนี่อย่าแต่พี่มีเมียอย่าแต่เสียของดีให้พี่ชายไปจอง เมียมีเมียพี่ต้องมาเมียมีเมียพี่ต้องมาแต่หากเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี รำนี่ก็เรียรำเสียเอารำนี่ก็เรียรำเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้รำ ไปไหนลูกเมียไปนำ ไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมีย เมานี่ก็เรียเมาเสียเอาเมานี่ก็เรียเมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมา ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียกันหล่อเป็นของละเมากินมวนเบียหรือเราเป็นของเมากินมวนอยากซ้อนเป้าหน้าหันไปเมื่อบานแต่งดองไปเมื่อบานแต่งดองสีหน้าในของเจ้าบ่ใหญ่เฮียมา ไกล สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่นักเลงเฮีย
คือลงปัตตมีแห้งแต่ครับผม
ไว้สุดยอดแล้วเนาะป้าหอยว่าเมียพี่ไม่มาว่าสัน
อ่าเมียพี่ไม่มา
เอาก็แสดงว่าเมียไม่มีสิ
ถ้าเมียพี่มา แม่นบ่ครับผม
เมียมีเมียพี่ต้องมาเนี่ยส่วนเกือบขึ้นเมีย